สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโอ๊ตจูนไบโอนะครับเราจะมา test ให้ดูคันนี้นะครับรถ Dmax ปี 07 นะครับผม ห้องเครื่อง คันนี้รถมีไล่ข้างมาบ้างนะครับผม อันนี้ผมถ่ายให้ดูกันว่า กิบล็อกแบบนี้จะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับมันได้นิดนึงนะครับ คันนี้ที่ผมขับมาเบื้องต้นเนี่ยช่วงล่างไม่ค่อยดีนะครับเหมือนโช้คเสียอยู่นะครับ และคลิปนี้อาจจะ test ได้ไม่เต็มที่เพราะสาเหตุ นี่นะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับที่ test ก็มีวอดอยู่บ้างนะครับ คันนี้ลูกค้าจัด remap stand ไปนะครับ โอเคครับ สับมันทุกเกียร์นะครับผมแต่ต้องอย่างที่บอกแล้วว่า จะไม่ได้แช่มากนะเพราะว่าน้ำมันจะหมดถังแล้วนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างย้วย ครับ คันนี้จริงๆลูกค้าเนี่ย remap กับผมไปน่าจะ5 ปีแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ นะครับแล้วก็มีการนัด ด้วยการเพิ่มรอบเดินเบานะครับ คือจูนที่ผมไปหลายปีก็ยังทนนะครับแล้วก็ ไม่ได้จูนเก็บอะไรอยู่แล้วเพราะรถมันวิ่งดีอยู่แล้วนะครับรถวิ่งดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจูนอะไรเพิ่มเยอะนะครับอันนี้ก็มาใส่ฟังก์ชันเพิ่ม นี่ครับ สับมันทุกเกียร์นะครับผม